สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นี่ลุยนะคะ พี่น้อง มาโรงพยาบาลอีกแล้ววันนี้
ด่วนอีกแล้ว
นี่ลุย ปวดหัวหนักนะคะ เข้าโรงพยาบาลด่วน คุณหมอให้แอดมิดด่วน แล้วก็ไปสแกนสมองพี่น้อง ตอนนี้เราก็รอผลสแกนสมอง แล้วก็รอผลเลือด คุณหมอให้งดน้ำงดอาหาร ให้ผลสแกนสมองออกซะก่อนนะพี่น้อง คนไข้ ปวดหัว โทรหาข่อยจักโมงมามื้อเช้า ว่ามันสิชวนไปวัด เพราะว่ามันคุยกันว่าสิไปวัดที่แรก ไม่ได้โทรไปว่าปวดหัวแรงพาไปโรงพยาบาลแหน่ว่าซั่น ฟ้าวอาบน้ำแต่งตัวมาโลด
แอดมิด
แอดมิด คุณหมอให้แอดมิดด่วน แล้วก็ไปสแกนสมอง ตอนนี้เรารอผลอันสแกนสมองออกก่อน คุณหมอก็ให้งดน้ำงดอาหาร บ่ให้กินอิหยัง
กินแล้วฮากบ่
ฮาก มื้อเช้ามารถก็ยังฮาก ไปรถเหยียบรถไปร้อยสองร้อยซาวอยู่ดอกมื้อเช้า ขี้หันคักหันแหน่ แต่ปากยังนานฮอดอยู่
คือสิบอก
เป็นจั่งใด
ก็
ไปสแกนสมองมาบ่หรือวิ่งบ่
ส่งยาให้บ่
อืม
วิ่งตั่วตอนนี้
เขาบอกอยู่เขาว่าคันฮากคันวิ่งก็อยู่
ให้นอนอยู่ซื่อ
เขาฉีดสี
วิ่งสิฮากปานนั้น
นอน
พักผ่อนก่อน
มันเซาปวดบ่หัวบัด
เศร้าหน่อย
กำลังเซาบ่
หมอบอกว่าสิฉีดยาไอ้ลดแก้ปวดให้ แล้วก็ให้นอนโรงพยาบาล เลาบอกอยู่มื้อเช้า แล้วก็สิไปสแกนสมอง ตรวจเลือด
ฉีดสีสแกนสมองเขานะเป็นวูบๆวับๆไม่ได้อยู่
เป็นสิฮากบ่ หมอบ่ให้ลุกจากเตียง หมอย้านเป็นลม ปวดเยี่ยวก็ให้เยี่ยวเทิงเตียง เดี๋ยวหมอเขาสิเอาโถเยี่ยวมาให้ แล้วก็เอาโถฮากมาให้
ปวดเหี่ยวก็เฮ้ยกดบอกเขา
เออ เขาสิพาเยี่ยวเทิงเตียง เขาบ่ให้ลุก เพราะว่าเขาย้านเป็นลม คุณยายโทรมาอยู่ค่ะ กำลังสิมาคือกำลังแล้ว ว่าหยาดน้ำแล้ว ตอนแรกเพิ่นตั้งใจว่าสิพาคุณอาไปวัด ไปเฮ็ดสังฆทาน อั่น ตื่นขึ้นมันปวดหัวฮาก ก็เลยพามาโรงพยาบาล ต้อมน้อยก็เลยได้พา อั่น คุณแม่กับคุณอาไปวัด ไปเฮ็ดสังฆทานแล้วแล้ว โทรมาว่างั้นว่าหยาดน้ำแล้วแล้วก็สิมาพี้ล่ะคือ นอนพักผ่อน
พักผ่อน บ่ไหวตีน
หมอบอกมานั่งไหนอยู่ข้างนอกจะพาไปสแกนสมองจะไปตอนใด
<laughs> ออกข้างหลังตัว
ญาติคนไข้ฮอดบ่เห็นตอนหมอไปว่าแม่นเลาสิออกมาทางพี่บ่ได้แล้วเราไปพุ่นมาเอิ้นเฮาญาติคุณชูวิทย์ขึ้นห้องค่ะว่าซั่นเนาะเขาเลยนั่งท่าอยู่ว่าสิไปสแกนสมองยามใดว่าซั่น เขาไล่ออกเพิ่นไล่ออกมานั่งข้างนอกไงก็เลยได้มานั่งข้างนอกเพราะว่านี่ลุยนอนอยู่ในห้องฉุกเฉินคนไข้ก็หลาย มื้อเช้าก็หากได้มานำรถ
อืม
ไข้ก็บ่มีเด้หมอมาตรวจอยู่นั่น หมอมาตรวจไข้หมอว่าไข้ก็บ่มี
ไข้บ่มีความดันปกติยังวะ
แล้วมื้อเช้า ความดันสูงหรือความดัน
แต่ ปวดหัววิงเวียนอาเจียน
ต่ำนี่ล่ะเขาก็ฟ้าวเอาเข้าห้องฉุกเฉินเลยมื้อเช้าตอนมาฮอด หมอก็ฟ้าวตรวจแล้วก็ฟ้าวเอาเข้าห้องฉุกเฉินหมอใหญ่ก็มาตรวจแป๊บเดียว คราวเดียวก็ได้ตรวจ
โอเคครับผมได้อัปเดตอาการ
การตอนนี้ก็
เรื่อยๆเนาะ
เหลือวิงแล้วก็ปวดหัวจักหน่อย
เป็นไงเจตอนนี้ วิ่งแห้งบ่
พิน
วิ่งมาพักเล่นบ่ วิ่งยาอันเขาสิสแกนสมองด้วยเนาะคิดว่า
เขาสีดสี
ฉีดสีก่อนเขาสแกนบ่ ที่วิ่งอะไรให้
อืมซีรีส์ตอนนั้นละ
อืม
ตอนนี้เราก็รอผลสแกนสมองออก หมอจังจะสั่งมาให้กินข้าวกินน้ำได้ตอนไหน
อืม
ตอนนี้ก็งดไปก่อนนะคะเข้าน้ำเกลือ
อืมหมดทุกคนนะครับ อยู่ห้องพิเศษมันเคย
ห้อง สาม สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้า
อืม เดี๋ยวเราก็จะมา อัปเดตเนาะอัปเดตอาการในเบื้องอีกที่หนึ่งรอผล ผลเลือดแล้วก็ผลซีซีสแกนสมองออกก่อนนะคะ
อืม
คุณหมอก็เลยให้แอดมิดด่วนพี่น้องขอให้ผลออกมาอย่าเป็นอย่างไรแค่นั้นก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกขอบคุณค่ะ